หลายคนคิดว่าการมีชีวิตที่ healthy เนี่ยเป็นแค่เรื่องของสุขภาพดีแล้วก็รูปร่างที่สวยแค่นั้น แต่สำหรับดาวเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่การดูแลตัวเองเนี่ยทำให้ดาวรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เข้าใจว่าในชีวิตเราทุกอย่างมันต้องมีความ balance มันถึงจะมีความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ
อยากเล่าชีวิตตัวเองเนี่ยค่ะว่าก่อนที่มาออกกำลังกายแล้วก็หันมาดูแลตัวเองเนี่ยอะไรมันเป็นสิ่งที่แบบทำให้ดาวแบบอยากมาออกกำลังกายเนี่ยเนาะคือย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่แรกๆเลยก็คือ ดาวโตมากับย่าคนเดียวลุงก็เลยแบบส่งดาวเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์เด็กนะคะคือศูนย์เด็กเนี่ยเราก็มีข้อจำกัดเหมือนกันแล้วก็แบบความลำบากมันก็มีอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นศูนย์เด็กแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะแบบโดน treat แบบเหมือนกันหมดเราก็รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเรื่องของการกินที่มัน ได้สารอาหารที่ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรากินมันกลายเป็นแบบว่ากินเพื่ออยู่รอดเราไม่ได้กินแล้วก็แบบ enjoy กับการกินเงี้ยค่ะจนดาวเนี่ยอยู่ในศูนย์เด็กประมาณ10กว่าปีนะคะก็มีโอกาสแบบออกมาข้างนอกก็แบบเพิ่งเจอว่าจริงๆอ่ะอาหารนะมันมีหลากหลายอย่างมากแล้วเราก็แบบมีสิทธิ์ที่จะแบบเลือกการกินแต่ละอย่างได้คือตามที่ใจเราชอบเราก็รู้สึก enjoy กับมันนะคะพอเรา enjoy มากๆเนี่ยเราก็ขาดในการเรื่องของการจำกัดปริมาณไปแล้วเราก็ไม่ได้แบบมองว่าเรากินอะไรอยู่ก็เลยถามตัวเองกลับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการกินมันเป็นความสุขของเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไปหาอะไรที่มันทำให้เกิด balance ที่ว่าเรามีความสุขก็จริงแต่เราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยเราก็เลยแบบหันมาออกกำลังกายค่ะ ก็ช่วงแรกๆที่ออกกำลังกายนะคะก็แน่นอนค่ะว่าเราก็ไม่ได้ชอบการออกกำลังกายเนาะอย่างแบบเราก็ต้องมีข้ออ้างต่างๆเนี่ยค่ะที่เราจะไม่ทำอย่างเช่นเราไม่มีเวลาเราไม่มีแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีข้อจำกัดน้อยที่สุดโดยการหาอุปกรณ์ที่เรามีอย่างเช่นแบบน้ำหนักตัวอย่างเงี้ยเราก็มีอยู่แล้วแล้วก็ใช้แบบการออกกำลังกายที่มันไม่ได้แบบใช้เวลาเยอะขนาดนั้นเงี้ยค่ะเราก็แค่ 10-15 นาทีทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแบบเราทำเป็นชีวิตประจำวันแล้วเราก็ทำทุกวันพอเรามีวินัยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพแต่มันเป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของ mindset ด้วยคือเมื่อก่อนเนี่ยดาวโตมาในศูนย์เด็กแบบนั้นนะเราก็จะต้องมี mindset ที่แบบลบๆกับชีวิตซะส่วนใหญ่เพราะว่าคือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเหมือนเป็นตัวบีบบังคับให้เราแบบคิดลบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอการออกกำลังกายมันทำให้ดาวเปลี่ยน mindset ใหม่เรารู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันมีค่าพอเราปรับ mindset แล้วก็แบบจิตใจเรามันโอเคขึ้นเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับ คนที่อยู่รอบๆข้างตัวได้เราก็เลยอยากส่งต่อความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้กับคนอื่นด้วยก็เลยทำเป็นช่อง Channel Fit Kab Dao ขึ้นมาเงี้ยค่ะจะได้เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนอันนี้ก็เป็นชีวิตที่ดาวรู้สึกว่ามันเป็นความสุขแล้วก็มันเป็นชีวิตที่เฮลตี้มากที่สุดอะค่ะ